ดูแลกันนะ ดูแลกัน อาตมาเองก็ จริงๆสังคมวัดเรา อาตมาคิดนะโยมที่วัดเมืองการอาตมาคิดจะทำโครงการโลกนาถ ก็ ก็คิด concept ไว้แล้ว แต่ก็ยังไม่คือที่นี่มี concept ก็จริงแต่ต้องไปสู่กระบวนการกฎหมาย คือเราจะคิดแล้วทำ ก็พอทำได้ในกระบวนการที่นอกกฎหมายก็ทำอยู่แล้วล่ะไม่ใช่ไม่ทำแต่กระบวนการในกฎหมายเนี่ยมันตัวสำคัญ จะต้องตั้งจดทะเบียนเป็น faction หรือเป็น organize อะไรก็แล้วแต่ กระบวนการ อาตมาใช้ศัพท์ว่าดูแลรักษา จนเจ็บและจาก แม้ก็ว่าสมาชิกของวัดเราใครมีปัญหาอะไร ใครอยู่ใกล้เข้าไปดูแลกัน ยามจนไม่มีเงินให้หรอกแต่มีข้าวให้กิน ที่วัดได้ชอบเอาข้าวไปแจก ญาติโยมคนไหนฟังข่าวมาแล้วว่าโยมลำบากนะ เหนื่อยนะหนักนะอาโยมไม่มีอะไรเอาข้าวไปกระสอบหนึ่ง เอาข้าวไปกินก่อนนะยังไงไม่มีอะไรกินก็กินข้าวมีชีวิตรอดไปก่อน อาตมาคิดว่าวัดทุกวัด ไม่ควรจะเพ่งแต่หาเงิน สร้างวัด ควรจะต้องใส่ใจเรื่องนี้
ดูด้วยว่าโยมไหวแค่ไหน
ใช่โยมไหวไหม
ใช่
บางทีโยมอ่อนล้ามาก
ใช่ จริงๆค่ะ
พอเขาได้เห็นครูบาอาจารย์ใส่ใจมันมีแรงใจนะโยมนะ
มีแรงเจ้าค่ะจริงเจ้าค่ะ
อาตมาเห็นโยมหลายคนที่วัดพอเขาเริ่มแข็งแรงเขากลับมาวัดอีก แล้วเราก็จะถามถึงเขาคนโน้นเป็นยังไงคนนี้เป็นยังไงคือใส่ใจนะโยมไม่ได้ใส่ใจอย่างเดียวคือเอาใจใส่เขา แบบเท่าที่เราทำได้นะแต่ไปยุ่งมากก็ไม่ได้เรื่องครอบครัว
มี
ก็ใส่ใจ
มีข้อเสนอพระอาจารย์
เอาไปทำด้วย
จริงๆจริงๆแล้วเราน่าจะมีคล้ายๆกับฌาปนกิจเมืองไทย
ใช่
เสียเสียเดือนละนิดเดียว
จนเจ็บจาก
เพราะมี
ถูกต้องคิดอยู่
มีคนไทยหลายคนที่เขา คืออ่าอันนี้เป็นแม่แรงคือเป็นคนหาเงินพูดง่ายๆแล้วเกิดมาเสียชีวิตอย่างเงี้ย
อืม อืม ไม่ต้องหาเงินมาก
ที่บ้านเขาก็เดือดร้อนแต่ถ้าเขามีเงินตรงนี้ที่สะสมไว้ทุกเดือนทุกเดือน
ใช่ อาตมาคงไม่คิดไปไกลขนาดนั้นแต่โยมคิดดีนะแต่อาตมาคิดอย่างนี้ เรื่องนี้อาตมาผมคิดมาก ก็มากหลายปีอาจจะไม่ต้องไปถึงบ้าน ที่เมืองไทย เพราะมันไกลไป อาจจะถึงที่บ้านที่นี่ ที่จะอยู่ที่จะทำให้เขารู้สึกอยู่รอดปลอดภัยแล้วอยากตาย แบบไม่กังวล
แค่ค่าทำศพเนี่ยค่ะ
โยมเข้าสมัครเป็นสมัครเลยเจ้าค่ะ
จริงๆก็ควรมีนะ
จริงๆเอาจริงๆเจ้าค่ะเพราะว่าจะได้รู้ว่าถ้าเกิดว่าถึงตรงนั้น
อืม
ค่าทำศพบางคนไม่มี
แล้วเราไปตรงไหนอันนี้
ใช่ค่าทำศพเนี่ยหลายคนมีปัญหาเรื่องนี้เขา
ใช่ มีปัญหามีปัญหา
เนี่ยโยมโยมก็ชอบอันนี้
จัดการเรื่องเงินไม่ได้ไง
ใช่
อันนี้อันนี้ดี
ก็ก็แค่อยากให้คือคือหมายคือบางคนนี่นะไม่ใช่ไม่ใช่กลัวตาย ยังไงมันก็ต้องตายอยู่แล้วแต่ว่า
อยากเป็นภาระของคนอื่น
ที่กลัวที่สุดคือตายแล้วไม่มีคนดูแลศพ
นั่นแหละเจ้าค่ะ
จริงๆมันก็ไม่ใช่เป็นปัญหาหรอกก็ตายไปแล้วคงดูแลศพไม่ได้หรอกแต่ความคิดไงตอนนี้เราเองในฐานะชุมชนเนี่ยอาจจะต้องมาร่วมกันคิดว่าโยมใช้ศัพท์ ที่เมืองไทยก็ใช้ศัพท์ได้อย่างนั้นดีแต่อาตมาก็ใช้ศัพท์โลกนาถแปลว่าที่พึ่งของชาวโลกแต่ในวงเล็บว่าจนเจ็บจาก คือดูแลซึ่งกันและกันเป็นองค์กรซึ่งจะต้องคือที่นี่มันคิดในภาพทำงานได้ ในสองเงื่อนไขหนึ่ง legal action สอง illegal action คือเราก็ทำไปอยู่แล้วล่ะอย่างเช่น เพิ่งบอกว่าลูกศิษย์ตาย โยมเขาก็รอรอให้พระอาจารย์กลับ ยังไม่ไปเผายังไม่ไปฝังเพราะรออะไรรอพระอาจารย์สมมติอย่างนี้นะอันนี้ก็ก็ไม่เป็นไรแต่ความรวมก็คือว่าถ้าเราสามารถสร้างทีม เป็นสมาชิกร่วมกัน แล้วใครเจ็บเอาละเจ็บก่อนนะไปดูกันเท่าที่ดูแลได้อาจจะไม่เข้าไปถึงกระทั่งต้องจ่ายค่าโรงพยาบาลให้เพราะเขาอาจจะมี
มี Verzekering
ของเขาแต่ถ้าส่วนไหนที่เราใช้ได้ต้องประชุม คือหมายความว่าไม่ได้ตัดสินใจคนเดียวต้องมีทีม
จดทะเบียนเป็นเหมือน non non profit organization อะไรเงี้ยใช่ไหมคะ
มูลนิธิ ใช่ ถูกต้องถูกต้องต้องทำอย่างนั้น
ที่นี่ ที่นี่เขาเรียก vrijwilliger ก็คือ
อ่า อันที่สอง
นัก
เดือนหนึ่งเอาปีหนึ่งก็แล้วกันเก็บคนละปีหนึ่งเก็บคนละยี่สิบยูโร สมมุตินะสมมุติ อ่ายี่สิบยูโรนี้เป็นกองทุนเป็นค่าสมาชิกแต่ต้องไปดูเรื่องกฎหมายเขาให้เราทำได้แค่ไหนอันนี้เป็นตมาไม่ทราบบางทีบางกฎหมายก็อาจจะไม่ต้องเสียสมาชิกแต่ว่าอาจจะมีอะไรอื่นใดเป็นต้นต้องไปดูกฎหมาย แต่ถ้าสามารถทำได้ที่เบลเยียมมันมีสมาชิก ปีหนึ่งไม่เกินยี่สิบห้ายูโรปีหนึ่งนะ ตอนนี้ถ้าเราได้สักสิบร้อยคนอ่ะสมมติร้อยคนร้อยคนคูณยี่สิบห้าเป็นเงินเท่าไหร่
สองพันห้า
สองพันห้าตอนนี้พอคนเสียเออเอาละไปสู่เรื่องที่มันลึกซึ้งขึ้นไปอีกพอคนเสียสมาชิกทุกคนต้องจ่ายสิบยูโร ทุกคนที่เสีย
Extra จากยี่สิบห้า
extra จากยี่สิบยูโรสิบยูโรนี้เอาไปทำสามเรื่อง อันนี้แค่วิธีคิดนะต้อง
เนี่ย
เอาไปทำสามเรื่อง สามยูโรแรก เอาเข้ากองทุน เพื่อ ใช้สอย สามยูโรที่สอง เอาไปหรือสี่ยูโรก็ได้เอาไปจัดงานศพ สามยูโรที่เป็นเศษเหลือ ครอบครัวที่ดี ว่าบางทีมีเรื่องเนาะที่ต้องใช้จ่ายเรื่องงานศพ แต่เราเอง สี่ยูโรนี่จัดงานศพนะในความหมายที่ว่า เลี้ยงอาหารหรือมันมีที่เราต้องเข้าไปดูแต่ไม่ใช่จ่ายค่าโลงศพทั้งหมดแต่ถ้าในกรณีของคนที่ไม่พร้อมเลยก็อาจจะต้อง สี่สามเจ็ดยูโรอาจจะต้องเอาไปทำงานพวกนี้แต่สามยูโรที่ถูกหักไว้เพื่อเป็นกองทุน เป็นต้นนะอันนี้อาตมาว่าดีไหมอาตมาว่าดีมาก
ดีเจ้าค่ะ มีส่วนสักคนหนึ่ง
แต่ว่า เอามีแต่อีกละ มันจะไม่เสร็จตรงที่แต่นี่แหละ ไอ้เรื่อง
โครงการนี้ดีค่ะ
ที่ว่าพูดไปพูดมามันดีหมดแต่ถึงมาแต่ มันยากตรงที่แต่ตรงไหนต้องมีทีม
ทำเอกสาร
เรื่องเอกสารก็ไม่ยากจดทะเบียนก็ไม่ยากแต่มีทีม มีทีม
ทำเตโอ
นะฮะ
เตโอ
มีทีมคำว่าทีมก็คือว่าต้องมีทีมทำงาน มันทำงานคนเดียวไม่ได้โยมทำงานเป็นทีมแล้วต้องมีที่จดทะเบียน อย่างเช่นวัดพุทธวิหารนี้จดทะเบียนได้แล้วดีมากเขามีวัดอยู่แล้วเนาะมีที่เป็น permanent เพราะว่าอาตมายังไม่มีที่แต่ที่เบลเยียมอาตมาก็ทำในหลักการ ethical อย่างเช่นใครเจ็บใครป่วยพระอาจารย์ก็ไป โยมคนแก่ของวัดมีผลมงผลไม้ไปเยี่ยม
แค่เห็นพระก็ชื่นใจแล้ว
ไม่ไปก็โทรศัพท์หา อื่นใดเป็นต้นเจ็บไข้ได้ป่วยตายพระอาจารย์ก็ทำหน้าที่หมดแต่มันไม่เพียงแค่ว่ายังไม่เป็นรูปแบบขององค์กร ก็ด้วยหลายสาเหตุนะพระอาจารย์พูดเรื่องนี้กับทีมอยู่ตลอดเวลา ตั้งทีมมาแล้วด้วยแต่เพียงแต่ว่ายังกระบวนการทางกฎหมายยังไม่ได้ทำ อย่างเช่น โยม ชลินอยู่เมืองอันทเวิร์บสมมติอย่างเงี้ยพอได้ยินข่าวคนที่คุ้นเคยก็ถามโยมชลินโยมคนนั้นเขาไม่สบายเป็นอะไรหรือเปล่าโอ้ไม่เป็นไรมากพระอาจารย์เขาแข็งแรงแล้วไปแล้วไปแล้วไปไหนไปคาสิโนได้แล้วเออก็จบกันตรงนั้น อ่าอย่างนี้เป็นต้นและอาตมาคิดว่าสิ่งเหล่านี้ อาจจะไปตอบโจทย์ของโยมที่ถามว่าอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นของการคลายความทุกข์ให้เกิดความมั่นใจ หายได้บ้าง ลดทอนนะแต่ว่าหายก็คงไม่หายลดทอนความกังวลใจ ที่จะนำไปสู่ความเศร้าโศกและเป็นโรคซึมเศร้าในที่สุด เพราะอะไรมีชุมชน
ใช่เจ้าค่ะ
เราเป็นหนึ่งในชุมชนเราเป็นหนึ่งในความเกื้อกูลจากชุมชน อาตมาว่าพระ ในทุกเขตถ้าทำได้อย่างนี้จะดีมาก เสนอท่านอาจารย์จำเริญเลยนะ เสนอท่านหน่อย ท่านพร้อม
ว่าดีมากเลยเจ้าค่ะ
ท่านพร้อมกว่าอาตมา
เมืองไทยเราก็มีคน
ในในทางที่นี่นะที่อาตมาไปเยี่ยมอาตมาทำอยู่แล้ว
เป็น มาก
ฌาปนกิจศพ
ใกล้ด้วย
ไม่ห่วงว่าเราถึงเวลานั้นแล้วลูกหลาน
อ่า ใช่
แล้วเราจะไปตรงไหนอะไรอย่างเงี้ย
เพราะว่าเพราะว่าถ้าเป็นอะไรมาเสร็จไปในนามองค์กรติดต่อระดับองค์กร
อยากมากเลย อยาก
ง่ายมากอย่างเช่นที่เป็นเยี่ยมนี่พระอาจารย์ไปงานศพจนกระทั่งรู้จักทุกที่เรื่องเกือบเกือบทุกที่ที่เผาศพไปโยม บางทีคนไม่รู้แต่ถูกเล็กคอมเมนต์นะ ฝรั่งตายบอกญาติว่าถ้าฉันตายให้เธอไปนิมนต์พระมาสวดให้ฉันหน่อย
พระ
ไปสวดในงานเหรอคะพระอาจารย์
นี่แหละ
ไปสวดในงานไปจัดงานศพเลย
เออห่วงอะเนาะ
แล้วแล้วญาติพี่น้องเขาก็งงว่าเขาจะทำยังไง เขาติดต่อไป บี ยู บี ที่องค์กรหลักและ บี ยู บี ก็ส่งเรื่องมาอยู่ในเขตไหนอาตมาต้องไปไปแล้วไม่รู้จะใครเลยมีแต่ฝรั่งเต็มไปหมด เขาบอกว่าศพพ่อของเขานี่ เขาชอบพุทธศาสนาแต่ไม่เคยไปวัด เขาว่าวิญญาณนี่ไม่อยากไปอยู่กับพระพุทธเจ้า เขาอยาก วิถีแบบดินน้ำลมไฟแบบพุทธศาสนา ให้พระมาสวดมนต์ก็ไม่มีอะไรมากโยมเพราะประเทศนี้ไม่มีอะไรมากเนาะเขาก็ปุ๊บปุ๊บเอาเข้าเตาเผาศพแล้วแต่เราใช้เวลานี้พูดคุยกับคน พูดคุยกับคนคนที่มาร่วมงานสิบ ยี่สิบ สามสิบก็สุดแต่นั้นแล้วมันก็แล้วแต่ครอบครัวนะเรามีโอกาสได้พูดกับเขา แล้วสำคัญที่สุดคือมีโอกาสได้ให้เขา ได้ให้อะไรได้ให้ความเข้าใจในวิธีคิดในพระพุทธศาสนาและมากกว่านั้นเองได้รู้จักกับเขา พระอาจารย์เองยังได้คุยกับเจ้าหน้าที่ของของ ของ Federal นะ Federal Home เขาบอกว่า ถ้าติดต่อไปในนามองค์กร อย่างเช่นสมมุติเนาะสมมุตินะ สมมุตินะวาสนาตาย สมมุติเนาะ ก็ถ้าเราติดต่อไปนามตัวบุคคลก็ได้แต่เขาบอกถ้าในนามองค์กรแล้วมันจะมีส่วนลด มันจะมีส่วนช่วย มันจะมีส่วนสนับสนุน อื่นใดเป็นต้นงั้นอาตมาคิดว่าองค์กรอย่างเงี้ยน่าทำ เราก็ลองคุยกันดูเดี๋ยวยังไงได้ที่ทางแน่นอนเนาะมาคุยกัน แต่ต้องหาประธานหารองประธานหากรรมการหาเลขาหาเฮรัญญิก เพราะมันต้องมีทีม ว่าทีมไหนอยู่เมืองไหนก็ตั้งเป็นผู้ประสานงาน อย่างเช่นโยม เปิ้ลอยู่เมืองกัดไว้ ก็ตั้งเป็นผู้ประสานงานเมืองกัดไว้ ถ้าใครจะเป็นสมาชิกก็ผ่านไปทางโยมเปิ้ลหรือผ่านมาทาง กรรมการก็ได้ไม่เป็นไรแต่ก็ ปีหนึ่งเขาคุยกันสองครั้ง ครั้งหนึ่งหกเดือนกลางปีครั้งที่สองปลายปีจัดงานปีใหม่ด้วยก็ได้ฟังเทศปฏิบัติธรรม อาตมาไม่ขออะไรขอเทศอย่างเดียว ไม่ต้องถวายเพลก็ได้
แต่ห้องหนู
ชาวก็ไม่ต้องถวายขอให้นิมนต์ไปเทศพอนะฮะยินดี
แต่ห้องหนูไม่ต้องพูดเรื่องงานศพหนูถวายในในในร่างนี้มันไม่ถาวรหนูก็ขอถวายให้กับโรงพยาบาลเลยค่ะ
นะ อ๋อ แล้วก็ดีก็ดีต้องไปแจ้งโยมต้องไปต้องไป
ค่ะต้องทำเรื่องค่ะต้องตรวจโรคตรวจอะไรอีก
ดู register อ่าใช่ไม่โยมดี เอาไปทำต่อนะ
ที่นี่ถวายแล้วก็ยัง
ทำต่อ
ไม่ไม่เอารายปี
บริจาคแล้วยังต้องจัดอยู่นะ
อาจารย์เอารายเดือนไปเลยเป็นแบงค์ให้เขาด้วยเลยเก็บเงิน
อ่า มัน มันมันเยอะไปมันเยอะไปเพราะว่าเราไม่ต้องการเงินมากดอกต้องการเงินพอนานๆไปก็จะมีกองเงินสะสม ก็พอที่จะดูคือไม่ต้องการเงินให้ไม่ไม่คนลำบากอะโยม
ศพหนึ่งเก็บทีนึงแบบแบบวัด
อ่า
ไม่
บ้านเราอะ
ไม่ใช่ถ้าถ้าเราเราเหมือนเหมือนกระปุกออมสินอะเราหยอดเราหยอดเดือนละสิบใช่ไหม
มันอาจจะเยอะไปสำหรับโยม
เออสมมติสมมุติเราได้ได้
อาจจะเยอะ แต่แต่คนมีเงินไม่เยอะนะแต่คนมีเงินคงไม่เยอะหรอกแต่ว่าคนที่ไม่มีเงิน ก็อาจจะเยอะไปเดือนละสิบเพราะว่า
เมืองไทยไวมากเลยนะคะพระอาจารย์ พ่อโยมแทบทุกอาทิตย์เลย
พอคนตายเยอะ
ให้แหละร้อย
เป็นคนตาย
คนตายเยอะ
หนึ่งร้อยหนึ่ง
เยอะคนตายบ่อยมาก
คนตายเยอะ
แบบตายเยอะมากบ้านเรา
แต่เขาเอาเข้ากองทุนส่วนหนึ่งเขาแบ่งเราส่วนหนึ่งเข้ากองทุนแต่ว่าคิดว่า อ่าปีหนึ่งยี่สิบห้ายูโรก็น่าจะโอเค แล้วถ้าตายก็ ขอศพแล้วยี่สิบก็ได้อะถ้าโยมบอกว่าสิบมันน้อยไป ขอศพละยี่สิบก็แล้วกัน ก็ ยี่สิบนี้ถูกแบ่งเป็นสามส่วน ส่วนหนึ่งเขากองทุน ส่วนมากเอาช่วยงานศพ จัดงานศพช่วยเหลือลูกหลานเขาในในที่เขาทำงานนะ บางคนอาจจะไม่พร้อมโน่นนี่ แต่ว่าไม่ได้ให้เงินกองทุนลูกหลานไปใช้จ่ายนะ งานศพของเขาทำให้ดี
ช่วยทำงานศพให้อะไรให้อย่างน้อยก็อย่างน้อยก็อุ่นใจ
ใช่ เท่าที่ทำได้ในแง่มุมที่ว่าไม่มากไม่น้อยหรอกก็ถือว่าช่วยกัน แต่สิ่งที่มันมากคือมีคนไปร่วมงาน มีคนไปช่วย แล้วเขาจะรู้สึกอบอุ่นนะ
สายตาเรา
ไปช่วยนะโยม
อืมจริงๆนะ
นะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไปแช่งนะ ไปช่วย ไม่ไปรบกวนเรื่องน้ำดื่ม คือกลุ่มของเราเนี่ยทีมของเราเนี่ยสามารถบริหารเลยอ้าวโยม วันนาทำอาหารอร่อย เอาแค่ผลไม้หรือเอาแค่อะไรนะ ขนมหวาน
ไปเลี้ยง
ไปเลี้ยงเขาอ้าวโยม วารี ช่วยประสานงานเรื่องน้ำนะ ใส่รถไปอ้าวโยม อารมณ์ไปซื้อภาษาอีสานบรรจบ <laughs> ไปซื้อแก้วนะอะไรเงี้ยคือต้องแบ่งหน้าที่กันพอไปถึงแล้วต่างคนต่างมีหน้าที่ แป๊บเดียวเสร็จเลยลูกหลานเขางง ทุกคนมาช่วยกันหมด เลี้ยงแขกเลี้ยงคนอันที่เหลือเราเอากลับวัด
อันนี้ดีจริงๆโครงการนี้ดีเจ้าค่ะ
<laughs> ดีใช่ไหม
สนับสนุนเจ้าค่ะ
เริ่มเลย
อย่างก็ฝากพระนาท่านไปถึงอาจารย์จำเริญด้วยนะเริ่มก็เริ่มก่อน เริ่มต้นก่อนนะ
โยมว่าดี
โยม keep intention นะโยมช่วยกัน keep intention เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่เราพร้อมทำ
นะ
เรื่องจดทะเบียน
ใช่ไหม
จริงๆเริ่มตอนนี้เลย
ค่าใช้จ่ายก็ไม่มาก
อืม
เนาะในกลุ่มสต
มันไม่มีที่จดทะเบียนโยม
เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ต้อมเป็น
ไม่หมายถึงว่าอ่า
เป็นคน โตโผเลย
เก็บทุนทรัพย์ก่อนนะอาจารย์
อ๋อใจใจร้อนไป
ถ้ารอนานมัน
ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วนี่
ห้าเกิดปีเดียวกับอาจารย์
ไม่รู้ใจร้อนไป
วัยรุ่น
ใจร้อนไปวัยรุ่นไป
วัยรุ่น
ใจรุ่นมากเลย
ไม่แน่เลยพระอาจารย์
นะ
ให้ให้คนนี้เป็น
ที่ทำไว้
ต้องมีลายลักษณ์อักษร
ตัวตั้งตัวตีเลยเก็บ
ไม่ไม่มันมันต้องมี
นี้ไว้กัน
มันต้องมีการคุยกัน คุยกันแล้วลงไปสู่รายละเอียด วางหลักเกณฑ์และขั้นตอน ถามว่าดีไหมโยมก็ทำได้อยู่แหละเชื่อมั่นร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าทำได้
มีงานแล้วนะ
แต่ว่ามันต้องมี
มีงานแล้วนะมีหน้าที่แล้วนะ
อ่าแต่ว่ามันต้องมีหลักเกณฑ์แต่สิ่งเหล่านี้มันจะได้ช่วยคนไง
รับหน้าที่ไป ใช่
รู้จักกันไปหมดเลยได้ช่วยคน I think that is a maybe it's quite difficult for you to to uh, to listen what we are talking generally. But
It's no problem.
okay. อาตมาว่ามันเป็นหลักคิดที่ดีอันนี้ อาจจะพูดว่ามันอาจจะมีคนคิดนะแต่ไม่มีคนทำมีคนคิดเยอะแต่มีคนไม่กล้าทำก็เยอะ แต่ถ้าเราสามารถคิดได้ทำได้จากจุดของเราจากสิบคนยี่สิบคนอาตมาว่ามันจะมีเป็นพัน เนี่ยโยมต้อง แล้วมากกว่านั้นเองมันจะผูกสมานสามัคคีไปลดอัตราของคนซึมเศร้า ไปลดอัตราของคนเดียวดาย ของคน ของคนไม่มั่นใจในชีวิต มีเยอะนะคนไม่มั่นใจในชีวิตนะลูกก็ไม่เอาไม่ใช่เขาไม่มีเงินนะ เขามีเงิน มันมีปัญหาไปหมดเลยแล้วจะให้เขาเกิดว่าฝากเออมันมีคำหนึ่งที่เพราะมากเลยฝากผีฝากไข้
ฝากพี่ฝากไข้
ไว้กับเพื่อนได้ ดีไหมเออฝากผีฝากไข้ไว้กับโยมต้อมได้
ผมก็สั่งเสียกันไว้เรียบร้อย
ใช่ไหมดีไม่ดีเขามีเงินมากในกองในในบัญชีเขาเขาอาจจะมามอบให้กองทุนเราก็ได้เอาฉันให้เธอสักพันหนึ่งนะโอ้เยอะแยะมหาศาลพันหนึ่ง
สวดสวดสามคืน
อาจารย์เจ้าค่ะโยมขออนุญาตเจ้าค่ะ
ฮะ เชิญ
คืออเล็กซานเดอร์ถามโยมว่า เธอจะให้ฉันทำยังไงในอนาคตไม่แน่นอนถ้าเธอตาย
อืม
ก็ป๊อกป๊อก ให้ทำยังไงโยมขออนุญาตเจ้าค่ะ
อืม อืม อ่า
โยมบอกอเล็กซานเดอร์ว่าให้ติดต่อพระอาจารย์
อืมได้ได้ได้อาตมามีไงไม่รู้โยมจะตายก่อนหรืออาตมาจะตายก่อนไม่รู้อาตมาไม่แน่นอนจะประมาท
บอกว่าให้ติดต่อพระอาจารย์เรื่องพิธีกรรมทางพุทธศาสนา
อืม
แล้วเงินประกันที่นี่ขอให้ยกให้กับกองทุนพระอาจารย์ทั้งหมด
อืม อืม ได้วัดพุทธประทีปก่อนแล้วกัน
แล้ว
สาธุสาธุ
แล้วเท่าฐานของพระของโยมให้โปรยลง
อืม
เอาไว้ก่อน
แม่น้ำหรือต้นไม้
มีมี
อืม
ก็พอเจ้าค่ะไม่ต้องทำอะไรมากมาย
ไม่ใช่
ได้จริงๆจริงๆการพูดเรื่องความตายนี้เป็นพุทธบายของพุทธเจ้านะ
เรานึกถึงความตายแล้ว
อันนี้พูดกันก่อน
ขออนุญาตไว้ก่อน
หลายคนอาจจะขัดเคืองข้องใจว่าพูดเรื่องความ
ขออนุญาตพูดแล้ว
ไม่ทำเขา
ตายแต่ในแท้ที่จริงแล้วการปรารภถึงความตายมรณานุสติเป็นหนึ่งในหกเรื่องของงานพุทธศาสนา เป็นเรื่องที่พระพุทธเจ้า
เตรียมตัว
ได้ถามภิกษุ ว่าเธอได้คิดถึงความตาย บ่อยไหม เอาล่ะบางรูปก็ เดือนครั้งอาทิตย์ครั้งวันครั้งแต่พระเจ้ามาสรุปว่า มันช้าไป ในทุกลมหายใจของเธอจะต้องมีมรณานุสติเสมอ เพราะจะคอยย้ำเตือนให้เราไม่ประมาทในชีวิต เนี่ยชอบประมาทในชีวิต ย้ำเตือนให้เราเข้าใจวิถีชีวิตว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปตลอดเวลา ทุกลมหายใจเข้าออก ให้เธอปรารภเรื่องความตายท่านทั้งหลายอย่าไปคิดขุ่นเคืองนะว่าเออโอเวอร์ไม่เลยนี่คือวิถีชีวิตของชาวพุทธ
โยมไปสั่งไว้เรียบร้อยหมดแล้วของโยมพระที่บ้านต้องเอาไปไว้ที่วัดเพราะว่าเราไม่รู้ว่าฝรั่งจะเอาพระเราไปทำอะไร
อ๋อ
เลยสั่งเพื่อนไว้หมด
อย่างนั้นเอามาก่อนก็ได้จะได้แจกได้
พระที่บ้านเอาไปที่วัดแกงขี้เหล็กหนึ่งหม้อ
ได้ได้
สวดสามคืน เลี้ยงแขกด้วยแกงขี้เหล็กสั่งไว้หมดแล้วเจ้าค่ะ
เหรอ ที่ไหน
ที่ไหนก็ได้ถ้าจัดงานศพ
ที่ที่เมืองไทยเหรอ
ที่นี่อะค่ะเพราะโยมไม่กลับไปเมืองไทยไม่ไป
เหรอ เออสั่งโยมสู่ไว้เหรอ
เจ้าค่ะแล้วก็สั่งน้องอีกคนไว้แล้ว
โอ้ ถ้าโยมสู่ไปก่อนล่ะ
ก็อันนั้นก็ไม่รู้โยมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่โยมสู่ อ่าโยมสู่ได้ได้สั่งโยมหรือยัง
ยังไม่สั่งค่ะ
อ่าสั่งเขานะโยมนะวันนี้เสร็จปฏิบัติธรรมนี่สั่งเขาเลยนะ
สั่งไว้หมดแล้ว
จะได้ไม่ประมาทในชีวิตแลกกัน
จริงเจ้าค่ะอัน
อ่าฮะ
สั่งวาสนา
นี้เพราะว่าโยมไม่ได้
วาสนา
อ่าโยมคิด
ไม่มีญาติ
อ่า keep intention นะอนาคตเดี๋ยวเรามาเจอกันแล้วมาคุยกันใหม่ ก็รักษาความตั้งใจไว้เอาสักที่แรกก็สิบคนก่อนยี่สิบคนก่อนแต่ว่าให้มั่นคงทำลิสต์รายชื่อทำที่อยู่ทำทะเบียนประวัติทำมันทำง่ายทุกวันนี้โปรแกรมทุกอย่างมันมีหมด
ประธานป้อมประธานป้อม
อืมทำ
เราอยู่แผนกจัดดอกไม้นะ
<laughs>
ใครอยากได้สีไหนบอกไว้นะหน้าหน้ารูปอะ
อบต
ลงสมาชิกแล้วนะ
ผู้ใหญ่บ้าน
อยากได้สีไหนหน้ารูป
โยมวันนา เราได้งานขึ้นเยอะเลยนะนี่นะ
ดีมากเจ้าค่ะ
เอองานช่วยเหลือคนเหมือนเสื้อที่โยมใส่น่ะเขาเขียนว่าเขียนว่าอะไร
ไม่ทราบเจ้าค่ะลืม
ลืมไปแล้วเขาเขียนว่าขอให้เธอเบิกบานกับการรับใช้เพื่อนมนุษย์คำงามมาก
เป็นของท่าน
วอเหรอ
วชิระเมธี
เอาดีมากเลยไม่ใส่
เพลงเพลงอบอุ่นมาก
ใช่ใช่ก็ดีอยู่ไหมเราได้ใช้ชีวิตของเรารับใช้เพื่อนมนุษย์ รับใช้ตัวเราเองแล้ว รับใช้สามีเราแล้วรับใช้ลูกเราแล้วรับใช้พ่อแม่เราแล้วยังขยายเวลาเรายังแบ่งปันลมหายใจของเรามารับใช้เพื่อนของเราญาติของเรา แล้วก็ใช้สำหรับเพื่อนมนุษย์ดีมาก ดีมากโยมอ่ะใครมีคำถามจะได้ปฏิบัติธรรม
อันนี้พูดแล้วอารมณ์สุดท้ายนี่โล่งแน่ไปแน่ที่ไหนได้คิดเดี๋ยวมันจะเอาศพไปไว้ไหนเนาะแล้วจะไปไหนเราไม่ได้อดเลย
เป็นเรื่องจริงเป็นเรื่องจริง
กังวลเลยไม่ได้ไม่ได้อันสุดท้ายเลย
ตอนนี้อย่ากังวลเลยเดี๋ยวให้โยมป้อมเป็นคนจัดการศพ ต่อไปก็ ต่อไปก็จะเป็นสัปเหร่อเพราะคนที่ ที่เขาสนใจโยมไม่ไม่ไม่ไปเกี่ยวข้องกับคนที่เขาไม่สนใจ อย่าไปยุ่งกับคนที่เขาไม่สนใจอาจจะเพราะกลุ่มของ